بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้อ่านหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราถึงการอาธรรมนะครับซึ่งการอาธรรมนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความมืดมนในวันกิยามะห์นะครับซึ่งหลังจากที่เชคซอลาห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ยกตัวอย่างนะครับได้บอกให้เรารู้ว่าการอาธรรมนั้นมีอยู่สามชนิดด้วยกันและเราก็ได้อ่านคำอธิบายไปถึงสองชนิดแรกนั่นก็คือการอาธรรมที่เป็นการทำชิริกต่ออัลลอฮ์และชนิดที่สองนั่นก็คือการอาธรรมต่อพี่น้องด้วยกันนะครับหรือการอาธรรมต่อผู้อื่นนะครับวันนี้ยังเหลือชนิดที่สามนะครับซึ่งเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวบอกว่าอันนะอุซาลิฟซุลมุลอับดิลินัฟซิฮินะครับชนิดที่สามของการอาธรรมนั้นก็คือการที่เราเนี่ยอาธรรมต่อตัวของเราเองนะครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าฟะมินฮุมซอลิมุลลินัฟซินะครับและในหมู่พวกเขาก็มีผู้ที่อาธรรมต่อตัวของเขาเองนะครับและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้อาธรรมต่อตัวของพวกเจ้านะครับและเชคก็บอกว่าคำว่าอาธรรมในที่นี้หมายถึงด้วยกับการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และการทำในสิ่งที่เป็นบาป لأن الواجب أن الإنسان يكرم نفسه بالطاعة ويرفعها عن المعاصي เพราะเชคบอกว่าสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องปฏิบัติต่อตัวเราก็คืออะไรพี่น้องคือเราจะต้องให้เกียรติตัวเราด้วยกับการทำในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และยกตัวของเราเนี่ยให้ห่างจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยุอัรริฎอฮาลิฏออะติลลาฮิวะมัฆฟิเราะติฮิวะญันนะติฮิโดยที่จะต้องให้ตัวเราเนี่ยเข้าใกล้กับการกระทำในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการอภัยของพระองค์และสวรรค์ของพระองค์ فإذا أساء إليها وتركها والمعاصي والشهوات المحرمة وأعطاها ما تشتهي فقد ظلمها ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราทำในสิ่งที่ไม่ดีและทิ้งการกระทำในสิ่งที่ดีเป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ของดีไม่ทำแต่ทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือฝ่าฝืนอัลลอฮ์หรือทำตามอารมณ์ใคร่ตัวเองที่เป็นที่ศาสนาห้ามวะอาตอฮาแล้วเราก็ทำตามความอยากของตัวเองพี่น้องเชคจึงบอกว่าการที่เราทำเช่นนี้นะนั่นคือการที่เราอาธรรมต่อตัวของเราเอง วะวะฎอะฮาฟีฆอยริเมาฎิฮาฉะนั้นนี่แหละคือการอาธรรมซึ่งตรงกันกับความหมายในด้านหลักภาษาที่แปลว่าอะไรที่แปลว่าการที่เราเอาตัวของเราไปวางในที่ที่มันไม่ถูกไม่ควรแปลว่าแทนที่จะเอาตัวของเราวางอยู่ในที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้แต่กลับเอาตัวของเราไปวางในเรื่องของอะไรในการฝ่าฝืนในการทำในสิ่งที่เป็นบาปนั่นเองฉะนั้นวะจาอันนะฮยุวะซัมมุอันซุลมินนัฟซิฟิลกุรอานบิกัสเราะห์โดยเหตุนี้เองเราจึงพบได้ว่าในอัลกุรอานเนี่ยมีหลายต่อหลายอายะห์เดียวกันที่อัลลอฮ์ตะอาลาทั้งห้ามและก็ตำหนิการอาธรรมต่อตัวของเราเองด้วยกับการทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนและสิ่งที่เป็นบาประหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเชคจึงบอกว่าฟะอะลัยกะอันตุฏอฮิรนัฟซักดังนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องขจัดตัวของเราให้สะอาดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าก็ดอัฟละฮะมันซักกาฮาแท้ที่จริงคนที่ขัดเกลาตัวของเขาคนคนนั้นได้รับชัยชนะแล้วได้รับความสำเร็จแล้วและขัดเกลาที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องเชคบอกยะอานีตอฮะรอฮามินัซซุนูบิวัลมะอาซี ชำระล้างตัวของเราให้สะอาดจากความผิดและการฝ่าฝืนและการทำในสิ่งที่เป็นบาปนั่นเองในขณะที่อัลลอฮ์กล่าวต่อบอกว่าวะกอดคาบะมันดัสซาฮาและแน่นอนคนที่เขาหมกมุ่นอยู่กับความชั่วหรือแปลว่าไม่ขจัดตัวเองให้สะอาดแต่ยังทำความผิดทำความชั่วหรือฝ่าฝืนอัลลอฮ์อยู่เนี่ยคนแบบนี้คือคนที่ที่ล้มเหลวคือคนที่ที่ขาดทุนนั่นเองฉะนั้นเชคจึงอธิบายต่อบอกว่าวัซซุลมุลอาวะซุลมุชชิรกฮาซาลายัฆฟิรุลลอฮุอิลลาบิตเตาบะห์ฉะนั้นตรงนี้สรุปได้ว่าการข่มเหงหรือการอาธรรมนั้นมีอยู่สามอย่างชนิดแรกคือการอาธรรมที่เป็นการทำชิริกหรือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์การอาธรรมลักษณะนี้อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้เด็ดขาดนอกจากการเตาบัตตัวเพียงอย่างเดียววันนาอุซานีลายัฆฟิรุลลอฮุอิลลาอิซาอาฟาอัศฮาบุฮุวะอิซาตะซามะฮะอัศฮาบุฮุส่วนชนิดที่สองคือการอาธรรมต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกันอาธรรมต่อผู้อื่นถึงแม้ว่าคนนั้นจะไม่ใช่มุสลิมก็ตามเชคบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่อภัยให้แก่เราจนกว่าว่าจะทุกข์หรือคนที่เราไปข่มเหงเขาไปทำร้ายเขาไปให้ร้ายเขาไปป้ายสีเขาจะอภัยให้แก่ในสิ่งที่เราทำแต่ตัวเขานะครับอัมมัซซุลมุซาลิสฟะฮุวะตะฮตันมะชียะส่วนการอาธรรมชนิดเนี่ยชนิดที่สามที่เราอธิบายในวันนี้นะคือความผิดที่จะอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์แปลว่าซุลมุลอับดิลินัฟซิฮิตะฮตะมะชีอะติลลาฮิหมายความว่าการที่บ่าวคนหนึ่งอาธรรมต่อตัวของเขาเองนั้นจะอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮุฆอฟารละฮูวะอินชาอะอัซซะบะฮูหมายความว่าหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้ขอการอภัยโทษเราไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวความผิดที่อยู่ระหว่างเรากับอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะอภัยให้แก่เราพระองค์ก็จะอภัยให้แก่เราด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์แต่ถ้าหากว่าพระองค์ประสงค์ที่จะลงโทษเรา นั่นก็พระองค์ก็ลงโทษด้วยกับความยุติธรรมของพระองค์ในสิ่งที่เราฝ่าฝืนต่อพระองค์วะอะลากุลลิฮาลฟัซซุลมุชะนีอุนฉะนั้นเชคบอกว่าไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามการอาธรรมนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดวะลิฮาซากาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้บอกว่าอัลซุลมุซุลุมาตุนเยามัลกิยามะห์การอาธรรมนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับกับความมืดมนในวันกิยามะห์เชคจึงอธิบายในตอนท้ายบอกว่าเยามัลกิยามะห์นั่นก็เพราะว่าในวันกิยามะห์อะฮลุลอีมานิยะกูนูนฟินนูรนั่นก็เพราะว่าในวันกิยามะห์คนที่มีอีมานพวกเขาจะมีแสงมีรัศมี ในวันกิยามะห์พวกเขาจะมีแสงจะมีรัศมีเพราะอะไรพี่น้องเพราะหลังจากที่มนุษย์ได้รับการพิพากษาได้รับการคิดบัญชีไต่สวนความดีความชั่วในทุ่งมะฮชัรแล้วเนี่ยหลังจากที่บรรดามุชริกหลังจากที่บรรดากุฟฟาร์ถูกต้อนไปลงนรกแล้วเนี่ยในทุ่งมะฮชัรจะเหลืออยู่ก็แค่คนสามจำพวกหนึ่งผู้ผู้ศรัทธาที่มีอีมานสมบูรณ์ สองผู้ศรัทธาที่มีความผิดติดตัว มีบาปใหญ่ติดตัวในวันกิยามะห์สามคือบรรดามุนาฟิกีนในช่วงเวลานั้นเนี่ย ไม่มีแสงสว่างแล้ว มนุษย์จะอยู่ในความมืดใช่ไหมครับในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมอบแสงสว่างให้แก่คนที่มีอีมาน มอบให้แก่ทุกคนพี่น้องตามการอีมานและการงานของเขาในวันกิยามะห์ ดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าเยามาตะรัลมุมินีนวัลมุมินาติยะสอานูรุฮุมบัยนะไอดีฮิมอัลลอฮฺบอกว่าในวันกิยามะห์มุฮัมมัดเจ้าจะเห็นบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้ศรัทธาทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยพวกเขาจะมีแสงสว่างที่ส่องสว่างอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเรามีแสงสว่างในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้แบบอะไรพี่น้องแบบอัตโนมัติ ใช่ไหมครับพอเรามองไม่เห็นมืดสนิท ต่างคนจะมีแสงสว่างแต่ละคนเป็นการเฉพาะเทียบเท่ากับการงานที่เคยปฏิบัติเอาไว้บางคนท่านรอซูลบอกว่ามีความใหญ่เท่ากับภูเขาลูกนึง บางคนมีความใหญ่เท่ากับต้นอินทผลัมบางคนมีความเล็กเท่ากับ นิ้วหัวแม่เท้า มันอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยติดติดดับดับติดติดดับดับเวลาที่มันติดเนี่ยตัวเราจะเดินไปข้างหน้าแต่พอไฟเนี่ยแสงเนี่ยดับตัวเราจะหยุดนิ่งแล้วแสงเนี่ยช่วยอะไรพี่น้องช่วยในการที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะข้ามผ่านสะพาน ซิรอตแต่ปรากฏว่าหากว่าแสงไม่มีล่ะพี่น้องจะข้ามผ่านสะพานซิรอตยังไง ถ้าหากว่าแสงมันไปดับอยู่กลางสะพานล่ะพี่น้องจะไปไหนเพราะสะพานมันทอดอยู่บน นรกยะฮันนัมจะต้องตกลงไปในไฟนรกยะฮันนัมฉะนั้นเชคจึงอธิบายบอกว่าอัมมาอะฮลุนนิฟากฟะอินนะฮุมยะกูนูฟีซุลุมาตินในขณะที่บรรดาผู้ที่กลับกลอกหรือบรรดามุนาฟิกีนเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในสภาพที่มืด ท่านรอซูลจึงบอกว่าบรรดามุนาฟิกีนเนี่ยไฟของเขาเนี่ยแสงของเขาเนี่ยจะเล็กเท่ากับหัวแม่เท้าเนี่ยติดติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับพอติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่น้องพอติดปุ๊บเดินพอดับปุ๊บหยุดพอติดปุ๊บเดินพอดับปุ๊บหยุดในขณะที่เห็นบรรดาผู้ศรัทธาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแสงอยู่ทั้งข้างหน้าอยู่ทั้งข้างๆใช่ไหมครับอัลลอฮ์จึงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลหะดีษบอกว่ายะมะยะกูลุลมุนาฟิกูนวัลมุนาฟิกาตุลิลลซีนอามานูเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยมาอยู่ในสภาพเช่นนั้นน่ะบรรดามุนาฟิกูนทั้งชายและหญิงเนี่ยก็จะกล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาบอกว่าอุงซุรูนา นักตะบิสมินนูริกุมหมายความว่าอะไรหันมามองพวกเราก่อนทำไมพี่น้องเพราะแสงมันอยู่ข้างหน้าถ้าบรรดาผู้ศรัทธาหันไปข้างหลังปุ๊บมุนาฟิกีนอยู่ข้างหลังใช่ไหมพอหันไปข้างหลังแปลว่าแสงเนี่ยมันก็จะส่องไปข้างหลังเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยเดินมาข้างหน้าได้ใช่ไหมครับฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่มีแสงเพราะอะไรเพราะการอาธรรมเพราะการปฏิเสธเพราะการทำชีริกเพราะความผิดที่ติดตัวมาจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์จนกระทั่งว่าเชคบอกว่าลายะเรานะตะฮตะอักดามิฮิมวะลายุบซิรูนจนกระทั่งว่าทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างได้ที่พื้นที่เท้าเนี่ยมองไม่เห็นเลยมีอะไรและเขาก็มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเขายะยุตูยุตานะนูรันฟีอัวลิลอัมซุมมะยุตฟิอุวัลอียาซุบิลลาห์ซึ่งตั้งตอนแรกเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้เขามีแสงแต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยแสงมันดับขออัลลอฮฺตะอาลาปกป้องและคุ้มครองพวกเราวะยับกอนะฟีซุลมะจึงทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในความมืดและเมื่อนั้นพอพวกเขากล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาบอกว่าหันมานี่หน่อยเราจะได้ใช้แสงของพวกเจ้าเมื่อถึงวันนั้นจะมีเสียงกล่าวกับพวกเขาบอกว่ากีละรุจิอูวะรออะกุม จะมีเสียงกล่าวพวกเขาบอกว่าพวกเจ้าจงเดินย้อนกลับไปข้างหลังนู่นเพราะก่อนหน้านี้มีแสงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมให้เดินย้อนกลับไปข้างหลังใช่ไหมครับฟันตะมิซูนูรอไปหาแสงของพวกเจ้าข้างหลังนู่นใช่ไหมครับฟอดุริบะบัยนะฮุมบิซูริลละฮูบาตินุ ฟะดุริบะบัยนะฮุมบิซูริลละฮูบาบุมบาตินุฮูฟีฮิรเราะห์มะเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเอากำแพงมากั้นระหว่างบรรดาผู้ศรัทธาและระหว่างบรรดามุนาฟิกีนในขณะที่คนที่อยู่ในกำแพงเนี่ยจะมีแต่ความเมตตาวะฎอฮิรุฮูมินกิบะลิฮิลอาดาบซึ่งหลังกำแพงมีอะไรพี่น้องมีแต่การลงโทษอันเจ็บแสบเชคจึงบอกว่าฟัฎลมะตุดังนั้นการอาธรรมยะกูนูนะฟีฮาดังนั้นผู้ที่อาธรรมต่อผู้อื่นอาธรรมต่อตัวเองและอาธรรมต่ออัลลอฮ์โดยการทำชิริกต่อพระองค์นั้นยะกูนูนะฟีฮาซิซุลุมาติยะมัลกิยามะพวกเขาจะได้อยู่ในความมืดมนเช่นนี้แหละในวันกิยามะห์วะฮาดาฟีฮิตตะฮดีรุมินัซซุลมิฉะนั้นตรงนี้เองคือสิ่งที่ท่านรอซูลเตือนพวกเราให้ระวังจากการอาธรรมวะอันนัลฎอลิมะยะมัลกิยามะติยะกูนูฟีซุลุมาติลลายัสตะตีอุลมัชยี วะยะกะอุฟิลมะฮาลิกิวัลอัคตอรฉะนั้นคนที่อาธรรมนั้นในวันกิยามะห์เขาจะอยู่ในความมืดมิดจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าและจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายและกับความพินาศในวันกิยามะห์ฉะนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากการงานที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความมืดมนในวันกิยามะห์และให้เรานั้นได้รับกับแสงสว่างที่สมบูรณ์ที่มีขนาดใหญ่เพื่อที่พวกเราจะได้ข้ามผ่านสะพานซิรอตด้วยความรวดเร็วและความปลอดภัยศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม